ที่เรื่องของสมุนไพรไทยนะคะตอนนี้เรียกว่าขายดิบขายดีมากทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยจะเร่งส่งเสริมการขายสมุนไพรไทยไปยังต่างประเทศค่ะแล้วก็เตรียมรับรองคุณภาพด้วยแบรนด์ไทยด้วย
ครับ โอ้โห
นางสุดารัตน์เกยุราพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสมุนไพรไทยนั้นมีคุณสมบัติดีเยี่ยมเดิมไทยส่งขายวัตถุดิบไปต่างประเทศแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆแล้วก็ซื้อกลับมาใช้ภายในประเทศตอนนี้ก็เลยจะมีการวิจัยสมุนไพรนะคะด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักทีทำให้ข้อมูลด้านสรรพคุณว่ามีความน่าเชื่อถืออย่างไรผลิตภัณฑ์มีคุณภาพคงที่แค่ไหนนะคะเพื่อจำหน่ายทั้งในรูปของเครื่องสำอางยาอาหารเสริมเครื่องดื่ม
นำจำหน่ายที่ประเทศไทยเพื่อทดแทนการนำเข้า
ใช้ในประเทศทดแทนการนำเข้าก่อนนะคะแล้วก็จะส่ง
แล้วเรามั่นใจว่าสมุนไพรไทย
อืม
ขายยังต่างประเทศด้วยค่ะ
หนึ่งคุณภาพดีสองความที่เป็นสมุนไพรเนี่ยไม่มีพิษไม่มี ผลข้างเคียงนะคะแต่ละตัวที่ออกมาเนี่ยก็มีการพิสูจน์ทางพิษวิทยาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราจะ ทำการตลาดต่างประเทศเราจะส่งออกด้วยนะคะจะทำเป็นเหมือนกับ Thailand Brand นะคะเป็นเป็นยี่ห้อของไทยนะคะ
ขณะที่นายณรงค์พุ่มโพงามนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและผู้ประกอบการด้านสมุนไพรไทยบอกว่าต้องเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพดีเพื่อให้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากว่าลู่ทางทางการจำหน่ายสมุนไพรไทยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยกำลังสดใสเพราะว่าราคาไม่สูงนะคะ
อืม
พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายพินิจจันทรสุรินทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางและนายยงยุทธวิชัยดิษฐผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมเปิดป้ายสถานพยาบาลณรงค์การแพทย์แผนโบราณและเปิดคลินิกเซนหลุยแพทย์แผนไทยของนายณรงค์พ่วงโพงามที่ซอยเซนหลุยสามเขตสาทรในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีของการดำเนินกิจการโอกาสนี้นายณรงค์ได้มอบเงิน หนึ่งแสน บาทสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยและมอบเงินอีก หนึ่งแสน บาทให้โครงการแก้วตาดวงใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่องค์กรต่างๆ